วันนี้เราอยู่ที่ซอยข้างแฟรี่ แล้วเราก็มาอยู่นี่ครับ รถสไลด์อ่ะ รู้ป่ะทำไมเรารถสไลด์เล่น
ทำไมอ่ะ
ดูรวยดิ ดูรวยดิ ดูรวยดิ
เอ๊ะ
รถกระบะดูไม่รวยกระจอก
เอ๊ะ
เราต้องเล่นรถสไลด์
อ่า
มาสองเลย
ไหนอ่ะ
ดูรวย แล้วเดี๋ยวโม้ต่อสองไม่พอ เหมือนเดิม วันคาวดิโอ
เอ๊ะ
จ้างมาจากเมืองเลยสีเขียว อีกคันหนึ่งนะคือแบบพริตตี้ทั้งคันนะ
ใช่เหรอ
คือแบบว่าเปิดสไลด์ให้พริตตี้เต้น
เอ๊ะมันดูรวยดี
ดูรวยเกิน นี่ ดูคันนี้ โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสาวหลวงทุกท่าน
<laughs> เป็นไร
วันนี้ว่าผม
เออ
สจวันเลยอินฟินิตี้แบงค์ครับคนดูวันนี้เราอยู่ที่เขาต้องบอกว่า จังหวัดขอนแก่นที่เดิม
เอา
เปิดหน้าได้ไหม ดูดูได้ ก่อน
เออ
เอ้ย ไหนอยู่เล่นไหนเนี่ย
เนี่ยพวกพี่คุย
เออเดี๋ยวถ่ายคลิปมันมา โอเคครับก็อยู่กับผมนะครับสจเราเลยอินฟินิตี้แบงค์นะครับเมื่อกี้ก็เจอเพื่อนนะก็ผมบอกเลยเพื่อนผมแต่ละคนนี่แม่งเถื่อนทุกตัวนะขอนแก่นโนหนึ่งนะก็วันนี้เราอยู่ที่ซอยข้างแฟรี่ แล้วเราก็มาอยู่นี่ครับ เห็นหรือเปล่า รถสไลด์อ่ะ รู้ป่ะทำไมเรารถสไลด์เล่น
ทำไมอ่ะ
มันดูรวยดิดูรวยดิดูรวยดิ
เอ๊ะ
รถกระบะดูไม่รวยกระจอกเราต้องเล่นรถสไลด์
เอ๊ะ อ่า
มาคันเดียว
อ่า
ดูจน
อ่า
มาสองเลย
ไหนอ่ะ
ดูรวยนี่
ไหนอีกคันนึงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวโม้ต่อสองไม่พอ เหมือนเดิมวันคาวดิโอ
เอ๊ะ
จ้างมาจากเมืองเลยสีเขียวและไอ้คันนี้อีกคันหนึ่งนะคือแบบพริตตี้ทั้งคันนะ
ใช่เหรอ
คือแบบว่าเปิดสไลด์ให้พริตตี้เต้น
เอ๊ะมันดูรวยดี
ดูรวยเกิน ให้แขกเขาดูเดี๋ยวกูพาไปดูเนี่ย อันนี้เป็นรถสไลด์เราใช่ไหม
อ่า
รถสไลด์เราดู เดินเหินหน้าละเหยวันนี้เรามาในทีมขาวนะครับ ก็สจนวันเอ็กเกมกล่องซิ่งเหมือนเดิมก็อันนี้เป็นรถทีมงาน มึงเห็นรถคันนี้
อ่า
คันข้างในคันขาวเนี้ยมันจะมีแบบสาวอ่ะ
ใช่เหรอ
แบบแต่งตัว
เอ๊ะ
เต้นเปลี่ยนธีม
เฮ้ยดูดูมือดูมือดูมือ
เต้น cover อย่างเงี้ย
เอ๊ะ
เจ๊งบอกเลย แล้วก็เนี่ยเราพาไปดูเนี่ยเนี่ย ดูคันนี้ บอกเลยครับว่า
อ้าว
อันนี้คือ เดี๋ยวจะดูไม่รวย ทั้งคันคือยกให้ผู้หญิง
ใช่เหรอ
ใช่ รวยไหม
รวยเกิน
แต่ว่าเราต้องมีรถกั้นกลางเพราะว่าเมียคุมกำเนิด
อ่า
ใช่แต่ไม่เป็นไร
ต้องคุมเลย
เสียงโคตรดังนะเดี๋ยวพาไปดูภายในรถเหมือนเดิมสวัสดีครับพี่ชายเลิฟ ปีนี้ปีที่สองแล้ว เป็นปีที่สองแล้วที่พี่เขาเราให้พี่เขามาดูแลพวกเราก็วันนี้เต็มที่ โอเคครับ สุดสุดไปแท็กนี่นี่ดู วันคาริโอ เฮ้ยใครงานงานแห่งานบวชงานเฮียอะไรนะก็สามารถจ้างแกได้ในวันคาริโอก็จะมีเพจอยู่นะโอเคแล้วก็เนี่ย เพื่อนเลิฟผมไม่ได้เกมกล่องเต้งนะอยู่ด้วยตลอด
อ่า
อันนี้วันคาริโอฝากด้วยฝากด้วย นี่เขาบอกว่าถ้าไม่มาอย่างนี้มันดูไม่รวย ดูไม่ดูรวยดิ นี่ดูดูสาว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยตะกล้องแม่งบ้าใช่ไหม
อ๋อ เฮ้ยนี่ตัวตึงตัวตึง
บอกเลยว่าวันนี้เรามีลูกชายเรามาเล่นด้วยนะครับก็ถึงแม้สังขารจะไม่ให้แต่ใจมันรัก คุยไม่ได้ยินเลยเสียงโคตรดัง เอาละเดี๋ยวเรารอไปดูบรรยากาศตอนนี้เข้าไปข้างในก่อนเพราะตอนนี้มันเหมือนเป็นการดูรอรอคิว ขอนแก่นเดือดทุกปีนะครับขอนแก่นเดือดทุกปีแล้วก็ปีนี้เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมถอดนี่ละ เจอกันนี่เจอกันข้างในถนนเส้นเขาเรียกว่าถนนหน้าเมืองวะ
หน้าเมืองไปรีหน้าเมือง
หน้าไป ไปไอ้ไอ้ไอ้ โอ้คนที่โคตรเยอะเลย เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดไอ้เหี้ยนี่เลือดจัดเดี๋ยวเลือดจัด ครับคนเยอะจัดดูดิ เต้นหน่อยเต้นหน่อย
พี่ขับรถแวนแวนว่าขี่ไปทุกสนามจนพวกกูต้องคว้าแชมป์ว่าอืมพี่ไม่ได้มีแค่มาซิเดนนะสาวไม่ต้องมาทำหน้าตาเป็นเฉลนเลยอืมพี่ขี่รถให้แรงมาขี่เวฟไลน์แต่ก็แซงมักตังมาแถมเวฟไลน์พี่ยังเป็นทรงที่ปะโถไอ้เหี้ยแล้วใครจะเถียงว่าแล้วกูแรงหรือไม่แรงวะเจอสอดจอแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้อาดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องได้ข่าวหรือว่าพี่ก็พอจะจัดให้กลางขึ้นมาทีว่าไอ้น้องงานรถพี่มันแรงจนมาเลี้ยงปากท้องอ่ะเห็นมันรวยกว่าทำไมมึงต้องเข้ามาล็อกถ้าเกิดว่าถ้าพี่ดังไปก็เชิญมึงให้เข้ามาฟ้องอ่ะพี่มีโอนยกล้อบาดหน้าอ่ะเจอกระทาแข่งปะโถไอ้สัตว์ไม่กากมากอ่ะเจอหน้าหนีปะโถไอ้สัตว์ไอ้หาลากเล่นกูสะปวดหัวได้แบบนี้กูอยากจะบ้า พี่ขับรถแวนแวนว่าขี่ไปทุกจังหวัดจนพี่ต้องตั้งธงว่าพื้นพี่ขับรถแวนแวนว่าขี่ไปทุกสนามจนพี่ต้องคว้าแชมป์ว่าพื้นพี่ขับรถแวนแวนว่าขี่ไปทุกจังหวัดจนพี่ต้องตั้ง แชมป์ว่าพื้นพี่ขับรถแบนแบนขี่ไปทุกสนามแล้วพวกพี่ต้องคว้าแชมป์
แล้วขอขอบค่าที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าที่เรามาลองจะคนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีรักเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทจีแต่ไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วมันดังอีฮาร์ดว่ะอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งจะเท่ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งก็จะเท่ พี่ออกตัวมันโคตรเท่ไอ้คนที่มองกูก็รู้อยู่ว่าโคตรเท่ พี่ออกตัวมันโคตรเท่ตอนลงสนามแม่งสบายแม่งโคตรเท่
ออกตัวรอปัสสาวะชายกหน้าสอจอมันตึงจัดจะคนดังเขาออกล่าคนเขามองว่าสอจอไม่โคตรบ้าไปเจอเสียงท่อไปปะโถยสัตว์ไม่ขายซ่า
ที่อยากจะมาจะเข้ามาจะเป็นอะไรก็ได้พี่ไม่เคยแข่งเรื่องมาเลยพูดถึงเรื่องรถพี่ก็จะมีเหมือนเราอยากที่พี่บ้าหลังอยากที่พี่มีแค่เช่ามา
พี่ขับรถแบนแบนขี่ไปทุกจังหวัดจนพี่ต้องตั้งแคมป์ว่าพื้นพี่ขับรถแบนแบนขี่ไปทุกสนามจนพวกพี่ต้องคว้าแชมป์
แล้วขอขอบค่าที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าที่เรามาลองจะคนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมา
อ่ะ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  ไปคลิปไปคลิปไหมไปคลิปไหม
เวกกี้ดองนะครับผมไม่ครับด้วยเฮ้ย สงกรานต์นะขอให้พวกมึงมีความสุขมากๆพวกเด็กๆนะเหล้ายาอย่าแดก
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ยา
แต่ว่าแดกได้แหละโตโตมามันก็แดกใช่ไหม เดี๋ยวตัวเยอะเอ้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปลาไปก่อน
เฮ้ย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 
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าที่เรามาลองจะคนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีรักเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทจีแต่ไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วมันดังอีฮาร์ดว่ะอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งจะเท่ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่